วิธีอ่านใจผู้ชายจากการกระทำ เขารู้สึกยังไงกับคุณจริงๆ เพราะบางครั้งผู้ชายพูดน้อยแต่ทำเยอะ แต่เรามักตีความผิดจนเผลอเสียใจทั้งที่เขารักจริงๆ 1. เขาฟังเวลาคุณพูดแม้เรื่องเล็กน้อย ผู้ชายที่รักจริงจะใส่ใจรายละเอียด โดยไม่รู้ตัวถ้าเขาจำได้ว่าคุณไม่ชอบกาแฟหวาน หรือจำวันคุณเหนื่อยจากงานได้ นั่นไม่ใช่แค่จำได้แต่คือเขาให้คุณอยู่ในใจ จิตใจของเขา เขาเริ่มเชื่อมโยงคุณกับความสำคัญในชีวิต สิ่งที่คุณควรทำ อย่าละเลยการขอบคุณเขาในจุดเล็กๆ เหล่านี้ เพราะเขารู้สึกอบอุ่นจากการได้รับการยอมรับ 2. เขาเงียบแต่ยังอยู่ ผู้หญิงมักเข้าใจผิดว่าเขาเงียบ equals หมดรัก แต่ผู้ชายหลายคนนิ่งเพื่อไม่ให้ทะเลาะ หรือนิ่งเพราะยังหาทางพูดดีๆ ไม่ได้ จิตใจของเขา เขาเลือกอยู่มากกว่าพูดเพราะกลัวคำพูดจะทำร้ายคุณ สิ่งที่คุณควรทำ อย่ากดดันแต่แสดงให้รู้ว่าคุณพร้อมฟังเมื่อเขาพร้อมพูดคือความเงียบของผู้ชายบางคนคือคำว่ารักที่ปลอดภัยที่สุด 3. เขาแนะนำคุณให้คนรอบข้างรู้จัก ถ้าเขาพาคุณเข้าสังคมของเขาเช่นเพื่อนครอบครัวหรือเพื่อนร่วมงาน นั่นหมายความว่าเขามองคุณเป็นส่วนหนึ่งของโลกเขาแล้ว จิตใจของเขา เขาภูมิใจในตัวคุณและอยากให้คนอื่นรู้ว่านี่คือคนของเขา สิ่งที่คุณควรทำ อยู่ด้วยความเป็นธรรมชาติแสดงความเคารพต่อคนที่เขาให้ความสำคัญ 4. เขาเริ่มวางแผนอนาคตร่วมกับคุณ เช่นพูดถึงบ้านรถหรือแค่พูดว่าถ้าเราไปเที่ยวด้วยกันอีกที เขาอาจไม่ได้หมายถึงเร็วๆนี้ แต่จิตใจเขามองเห็นคุณในอนาคตแล้ว จิตใจของเขา เขารู้สึกปลอดภัยและวางใจในตัวคุณ สิ่งที่คุณควรทำ อย่ากลัวจะตอบกลับด้วยความหวังดีเช่น ถ้าได้ไปด้วยกันคงดีมากเลยนะ คำพูดเกี่ยวกับอนาคตคือสัญญาใจที่ไม่ต้องเซ็นชื่อ 5. เขาหึงแต่ไม่ก้าวร้าว ถ้าเขาแสดงอาการหึงเล็กน้อย เช่นถามอย่างห่วงๆหรือไม่พอใจแต่อย่างสุภาพ นั่นคือสัญญาณว่าเขากลัวเสียคุณ ไม่ใช่เพราะเขาไม่ไว้ใจแต่เพราะเขารู้ว่าคุณมีค่าในสายตาเขา จิตใจของเขา เขาต่อสู้กับความกลัวในใจว่าจะถูกแทนที่ไหม สิ่งที่คุณควรทำ ปลอบด้วยความมั่นคงไม่ใช่การยั่วยุเช่นไม่ต้องห่วงนะฉันเลือกคุณอยู่แล้ว 6. เขายอมเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อคุณ ผู้ชายจะไม่เปลี่ยนนิสัยเพราะใครบ่อยนัก แต่ถ้าเขาลองเลิกสูบบุหรี่เลิกกลับดึกหรือพยายามพูดดีขึ้น นั่นแปลว่าคุณมีผลกับเขาในทางลึก จิตใจของเขา เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ทำให้เขาอยากเป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น สิ่งที่คุณควรทำ ชมเชยและยกย่องจากใจจริง มันเติมพลังให้เขามหาศาล เขาไม่ได้เปลี่ยนเพราะถูกบังคับแต่เพราะอยากรักษาคุณไว้ 7. เอาขอโทษแม้เรื่องไม่ใหญ่ การที่ผู้ชายยอมพูดคำว่าขอโทษ หมายถึงเขาให้ความสำคัญกับคุณมากกว่าความถูกผิด จิตใจของเขา เขาอาจไม่ถนัดการสื่อสารแต่ยอมลดอีโก้เพื่อความสัมพันธ์ สิ่งที่คุณควรทำ อย่าดึงเขาลงอีกแค่บอกว่าขอบคุณที่พูดแบบนี้นะก็เพียงพอ 8. เขาจำสิ่งที่คุณชอบและพยายามทำให้ เช่นซื้อขนมที่คุณเคยพูดว่าอร่อย หรือส่งรูปแมวน่ารักเพราะคุณเคยบอกว่าชอบ สิ่งเล็กๆ แบบนี้คือความเอาใจใส่เชิงลึก จิตใจของเขา เขาต้องการให้คุณยิ้มเพราะรอยยิ้มของคุณคือรางวัลทางอารมณ์ของเขา สิ่งที่คุณควรทำ แสดงความดีใจเล็กน้อย เขาจะรู้ว่าเขาทำถูกทาง 9. เขาเล่าเรื่องในชีวิตให้คุณฟัง ผู้ชายมักไม่เปิดใจง่ายๆ แต่ถ้าเขาเล่าเรื่องอดีตความฝันหรือสิ่งที่กลัวนั่นแปลว่า คุณคือที่ปลอดภัยของเขา จิตใจของเขา เขาเริ่มไว้ใจในระดับลึกและมองว่าคุณเป็นคนที่ไม่ตัดสินเขา สิ่งที่คุณควรทำ ฟังโดยไม่แทรกไม่ตัดสินแค่บอกว่าฉันเข้าใจนะ เพียงเท่านี้เขาจะเปิดใจมากขึ้นเรื่อยๆ 10. เขาไม่สมบูรณ์แบบแต่ยังพยายามอยู่ ถึงแม้เขาอาจพลาดทำให้คุณเสียใจแต่ยังกลับมาขอแก้ไข นั่นไม่ใช่เพราะเขาอยากชนะแต่เพราะเขาไม่อยากเสียคุณ จิตใจของเขา เขาเริ่มเรียนรู้ว่าความรักไม่ใช่แค่ความรู้สึกแต่มันคือความพยายาม สิ่งที่คุณควรทำ มองเห็นความตั้งใจมากกว่าความผิดพลาด ผู้ชายที่พยายามคือผู้ชายที่รักจริง แม้เขายังไม่เก่งในความรักก็ตาม สรุปตอนนี้ ความรักของผู้ชายบางคนพูดด้วยการกระทำมากกว่าคำพูด และสิ่งที่ผู้หญิงควรทำคืออ่านหัวใจผ่านความนิ่ง เพราะสุดท้ายแล้ว คนที่อยู่เงียบๆแต่ไม่ไปไหน คนที่จำเรื่องเล็กๆได้ คนที่กลับมาพยายามแม้เคยผิด คือคนที่รักคุณจริง แม้ไม่พูดคำว่ารักเลยก็ตาม